อ่ะครับกลับ บรรยากาศมาดู Muay Thai Super Champ กันบ้างครับนี่คือนักสู้ผิวเข้มจากสหรัฐอเมริกาวินเซนต์เรสตาครับ พ่อหนุ่มดาวแดง ก็วัย33ปีครับ175เซนติเมตรชนะ15แพ้5ครับ
ฟังจากชื่อก็รู้เลยนะครับว่ามาจากสุรินทร์แน่นอนครับ เมืองช้างต่อบัวมาศ นักชกกำปั้นหนักวัย 24 ปีครับ
พิกัด60กิโลกรัมครับ175เท่ากันครับ24กับ33ต่างกันอยู่9ปีครับ แน่นอนประสบการณ์ในเมืองช้างเนี่ยเหนือกว่านะครับชนะ32แพ้16ครับ ที่วินเซนต์เนี่ย20ไฟท์ครับชนะ15แพ้5
ไล่แขนกอดแขนแต่หัววันเลยครับคลุกวงใน โอ้โหร้อนฉ่ำจริงๆครับวินเซนต์เรสตา วอลมาจากข้างล่างแล้วนะครับ ขึ้นมาก็ใส่เลยครับเดินเข้าหาครับต่อยลำตัว
ต้องระวังศอกเมืองช้างครับ
แข้งขวาดีครับเมืองช้างครับเตะแล้วก็โหนไว้ โอ้โหจะดึงศอกกลับ
<laughs> โอ้มีงัดอีกครับ อ้าวแตกซะแล้วครับวินเซนต์ ไปโดนตอนไหนอะครับ
ถูไปไถมาครับเรียบร้อยเลยครับ
โอ้ไอหนุ่มดาวแดงครับ เรสตาครับเลือดอาบซะแล้ว โอ้แต่แผลบริเวณหน้าผากครับมันไม่อันตรายเท่าไหร่ครับ
โอ้แต่เลือดไหลมาเรื่อยๆครับ แล้วไหลมาแผ่ผ่านร่องคิ้วผ่านตาด้วย
เอาละครับเมืองช้างนำไปก่อนแล้วครับ1แผล
ยังหมุนศอกกลับไปนะครับงัดศอกซ้าย โอ้วินเซนต์ก็คงต้องรีบน็อกแล้วแหละครับไม่งั้นนี่เสียวบาดแผลมันจะฉกรรจ์ขึ้นเรื่อยๆครับหมัดมาแล้ว
โอ้ย มีบวกเหมือนกันวินเซนต์
พยายามเน้นลำตัวครับเมืองช้างก็เตะพับนอกหวดพับนอก
โอ้เล็งไปที่แผลนั่นแหละครับเมืองช้าง หมัดขวาเสียบเข่าอ่ะวินเซนต์ก็จะปักศอกครับแต่ยังไม่โดนครับ
ก็ยังเดินนะครับไม่มีทีท่าว่าจะถอยเลยครับวินเซนต์ อย่างนี้เมืองช้างก็ต่อยสบายเลยนะครับเป้าเคลื่อนเข้ามาหา เตะพับนอกครับหวดเข้าไป ย้ำๆสะสมไปเรื่อยๆครับ
เลือดเข้าปากหรือเปล่าครับวินเซนต์ครับ มีพ่นออกมาด้วยนะครับ โอ้เลือดไหลเยอะจริงๆครับ
ขวาไม่ถึง
โอ้สายลำตัวดีครับ
ดูแล้วก็เลือกเอาแล้วแหละครับเมืองช้างครับ
แค่จะยักเงี้ยงปลาดุกไม่โดนครับวินเซนต์อ่ะ สายขึ้นบนอ้าวโดนเหมือนกันครับเมืองช้าง
โอ้โหหมัดขวาครับเต็มศีรษะ
แข้งซ้ายครับ วินเซนต์โอ้หมัดขวาปลายปลายหมัดครับเมืองช้างค้ำจะปักศอกยังไม่ได้ครับ
งัดศอก ป้ายหน้าขวางยังไง โอ้โหเจอหมัดเอา
โอ้ ย
โอ้โห
มันมาก่อนหรือว่าหลังระฆังครับ
แม่ถ้าก่อนหน้านี้สัก5 วินาทีนี่เป็นเรื่องเลยครับ
คือเหมือนจะเสี้ยววินาทีครับหลังเสียงระฆังครับเดี๋ยวดูภาพช้าก่อนครับ นี่จังหวะศอกกลับนี่ผิดนะครับ
นี่ครับศอกนี่นะครับน่าจะงัดแล้วก็แตก
นี่ครับเห็นผลเลยครับศอกงัดเมื่อสักครู่เนี่ยครับ เลือดไหลออกมาเลยครับ
แม่นจริงๆครับ จากนั้นก็โอ้โหแกไม่สนใจแล้วครับว่าแตกไม่แตกเดินลุยแหลกเลยครับ
แหมมาแบบบ้าเลือดเลยนะครับวินเซนต์เรสตาและจังหวะนี้ดูครับ คือ ระฆังมันดังก่อนแวบหนึ่งนะครับ
เต็มหมัดเลยครับดูครับหงายหลังผลึ่งลงไป
คือมันเป็นประเภทหมัดติดพันพอดีครับ
แทบจะลอดออกท้องเวทีใต้เวทีเลยครับ
สติสัมปชัญญะมาหรือยังครับเมืองช้าง ยกที่สองครับเอาละครับวินเซนต์มีกำลังใจแล้วครับต่อยลำตัว เด้งตีตี โอ้ลุยวงในเลยครับแบบนี้
โอ้เดินเร่งเลยครับ วินเซนต์เดินเร่งเข้าไปเจอแข้งขวาของเมืองช้าง กอดวงในคลุกวงในจับรัดมาตีได้ไหมโอ้โหไม่ทันตีเลยครับวินเซนต์แกชิงตีก่อนเลยครับ
โอ้
แต่งตัวนานเหลือเกิน
แกจะเน้นศอกเลยครับวินเซนต์ก็ศอกสู้สิครับแบบนี้ โอ้มีเลือดแตกแบบนี้ก็มีสองแบบแหละครับกลัวเลือดหรือว่าบ้าเลือดครับ
น่าจะเป็นอย่างหลังแล้วนะครับวินเซนต์ครับเดินเข้าไปเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวด ออกอาวุธตลอดครับต่อยลำตัวอยู่ที่เมืองช้างเลยครับเจอลูกหนักๆนี่จะเป็นยังไง มีหายใจแรงเหมือนกันครับ เอายังไงครับโดนหมัดของเมืองช้างบ้าง
เอาแล้วเป็นทีของเมืองช้าง
ยืนซดกันแล้วครับหมัดต่อหมัดศอกต่อศอกครับ
โอ้ย
โอ้แกฟันได้ฟันดีจริงๆครับอัปเปอร์คัตขวา เลือดตอนนี้ท่วมหน้าไปหมดเลยครับ
แข่งแรกกับหมัดสองหมัดวินเซนต์
เอาโอ้โห
โอ้ย
แม่ตัวเองร่วงไปแล้วนะครับสำหรับเมืองช้างครับในช่วงปลายยกแรกครับตอนนี้โดนพายุหมัดของวินเซนต์เรสตาอีกแล้วครับ
โอ้ยสถานการณ์ไม่ดีครับเมืองอ้าวฟันยางใครครับ
เอา โอ้โห
ของใครครับของวินเซนต์หรือเปล่าครับ โอ้ต้องล้างหน่อยครับล้างหน่อยครับเช็ดหน้าด้วยครับ
โอ้หน้าด้านซีกซ้ายนี่แดงไปหมดเลยครับ
โอ้ยอยากจะใส่หน้ากากไว้ครับ โอ้ไม่โอ้ยไม่เช็ดหน่อยครับ
โอ้กรรมการแกก็ใจแข็งเหลือเกินครับ
ให้หมอดูก่อนครับโอ้เลือดเข้าทั้งปากเข้าทั้งตาเข้าทั้งจมูกครับวินเซนต์
พี่หมอว่าไงครับ
พี่หมอบอกว่าแตกตรงนี้สบายครับ
โอ้โหแกบอกครับจิ๊บจิ๊บอาจจะเป็นชื่อนกแต่ว่าตอนนี้จิ๊บจิ๊บคือแผลครับไม่เป็นไรไปกันต่อ รัดมาครับตีโอ้โหพลิกมาพลิกมายังไง
โอ้วินเซนต์ไม่เมาเลือดแต่คนที่เมาเลือดเนี่ยจะเป็นเมืองช้างหรือเปล่าครับ อ้าวแกก็จะเอาแผลใหม่ครับเมืองช้าง
โอ้โหแข้งขวาเต็มๆแข้งขวาอัดไปครับโอ้เสียงดังฟังชัด
โอ้แต่แกก็ดื้อจริงครับวินเซนต์อ้าวเจอหมัดของวินเซนต์เข้าไปเมืองช้างยังไง
โอ้โหให้พี่หมอดูอีกรอบหนึ่งหรือเปล่ายังไงครับหรือว่า
ฟันยางหรือเปล่าครับฟันยางกระเด็นเป็นครั้งที่สองครับ คือพอมันมีเลือดนะครับมันก็ รสชาติโอ้โห ครับ
ใครดูใครก็เสียวครับเลือดของวินเซนต์เรสตาครับ
หมอดูอีกรอบครับหมอมาเช็ดแล้วแล้วก็เช็ดตาเช็ดปากจมูก แล้วหมอก็บอกว่าไปต่อครับ
แห ม let's go let's go ครับ วินเซนต์ก็ let's go เข้าไปต่อครับแลกกำปั้นแลกหมัดกับเมืองช้างเอาโดนสวนมาครับ แจังหวะจะกดคอแต่ว่าแกไม่ตีสักทีครับก็เลยโดนศอกของวินเซนต์แบบนี้ครับ
อ้าว โอ้เมืองช้างเองก็ มีอาการเหมือนกันนะครับ ได้แข้งซ้ายแข้งซ้ายสองทีสามที วินเซนต์ จะต่อยหมัดยังครับ เด้งตี โอ้ยศอกอีกแล้วเอ้า โอ้โห เลือดที่ตัวเมืองช้างในเลือดวินเซนต์ล้วนๆนะครับ
เอาแล้วครับต่อยขวามาต่อยขวาแม่อย่าหมดแรงนะครับเมืองช้าง
โอ้โห ดูดิครับ เดี๋ยวดูภาพช้าก่อนครับ หมัดอัปเปอร์คัตขวาไม่โดนครับแต่ขวาหลังเนี่ยโดนครับ
สวนเข้าไปอัดเข้าไป นี่ครับศอกครับแม่ฟันยางนี่กระเด็นเลย
โอ้เมืองช้างก็พยายามจะเปิดแผลเพิ่มนะครับแต่ก็ยังไม่ได้แผลใหม่ครับโอ้ยหมัดขวาเนี่ยโดนคอสะบัดเลยครับ
นี่ครับปักศอกมาเกือบจะหมดเหมือนกันนะครับเมืองช้างครับเร่งเยอะครับ มาเจอลูกตื้อลูกบ้าบินของวินเซนต์เรสตาเข้าไป นี่สวนหมัดที่ทำมาวินเซนต์นี่แกว่งเหมือนกันนะครับ
หมัด1 2 3ครับ ดีว่าหมัดสุดท้ายเนี่ยไม่โดนนะครับ เอาละครับ ยกสุดท้ายครับจะจบลงอย่างไรครับวินเซนต์เรสตาไอ้หนุ่มบ้าเลือดจากสหรัฐอเมริกาครับ เจอกับ เมืองช้างต่อบัวมาศ
ก็เดินเหมือนเดิมนะครับวินเซนต์เรสตาครับจะแตกไม่แตกจะยังไงก็ตามนี่ แป๊บหนึ่งครับแหมเดินจนกรรมการต้องบอกให้เมืองช้างนี่อย่าถอยเยอะครับ แหมไม่ทราบว่าแกจะหมดแรงแล้วหรือยังเลยครับเมืองช้าง
โอ้แล้ว หัวแข้งไปครับ โอ้วินเซนต์นี่แกมีกี่ก๊อกเนี่ยโอ้
ศอกขวาอีกแล้ว
จิ้มลำตัวขึ้นบน
โอ้ถ้าเมืองช้างขาตายเมื่อไหร่นี่น่ากลัวครับตอนนี้ยังเคลื่อนไหวได้อยู่ครับ ยังพอจะออกอาวุธได้อยู่ แบบนี้ครับแข้งขวาดึงจังหวะแล้วก็เตะเอานะครับ เตะขวา เข่าซ้าย
โอ้วินเซนต์แกผลักออกแล้วจิ้มซ้ายหมัดขวา เล็งจะต่อยหมัดแล้วซื้อด้วยหมัดแล้วครับวินเซนต์ขณะที่เมืองช้างเนี่ยรอจังหวะสองเอ้าเอาโดนหมัด1 2 3โอ้ยพลิกไปพลิกมาครับ
โอ้ให้ได้ลุ้นให้ได้เสียวจริงๆครับตอนนี้วินเซนต์ก็เร่งสุดๆครับ ขณะที่เมืองช้างก็ ยังพอจะมีแรงตอบโต้ครับ ต่อยลำตัววินเซนต์
โอ้เมืองช้างเองอ้าปากหวอเหมือนกันนะครับไม่คิดว่าวินเซนต์แกจะอึดขนาดนี้ครับ
ก็พยายามอยู่ข้างๆเชือกไว้เลยครับเมืองช้างครับ ให้เชือกนี่คอยพยุงตัวไว้
โอ้นะที่วินเซนต์นี่ก็เลือดอาบหน้าไปหมดแล้วครับผลักออกไปต่อย1 2 โอ้เลือดเต็มตัวเมืองช้างเลยเลือดวินเซนต์แน่ๆครับ
เนี่ยครับขนาดบรรจงเตะเน้นๆยังไม่เป็นไรครับกระโดดแทงเข่าซ้าย เมืองช้างต้องกอดไว้เลยครับ
เอาละครับเดินให้สุดครับวินเซนต์ ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ
โอ้โหต่อยขวาเต็มๆหน้า เอาเจียนอยู่เจียนไปหรือเปล่าครับเมืองช้างครับยังไง
เอาละครับอยู่ในมุม ก็มีโต้เหมือนกันโอ้โดนขวาขวาอีกทีนึง
โอ้โห
เอาเมืองช้างก็บวกเหมือนกันครับเอาโอ้โห คาดเดาตอนจบยากแล้วครับแบบนี้
โอ้เรื่องของคนใจสู้สองคนมาเจอกันบนเวทีครับก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ ขยับถอยหนีเอาเชิงครับเตะขวา
ก๊อกสุดท้ายเฮือกสุดท้ายครับวินเซนต์ หมดยกซะก่อนครับโอ้ยสุดๆครับ นี่ครับที่บอกว่าดุเดือดเลือดพล่านครับ
ไม่ทราบว่าวันนี้ใครจะเมาเลือดนะครับสองคนนี้ครับคนแตกหรือว่าคนทำให้แตกครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
โดนหมัดเหมือนกันนะครับเมืองช้างครับนี่ครับได้ทีแกก็ฉายเป็นชุดเหมือนกันครับวินเซนต์1 2 3หมัดโอ้หน้าสะบัดแทบจะทุกหมัดเลยครับเมืองช้าง
สามารถเขาจัดให้ครับ เตะขวาแล้วยังไงครับวินเซนต์ ตามเข้าตีเข่าคืน แข้งแรกบัตรที่โดนเลยครับเมืองช้างก็โดนครับ โอนเอ็นงนเงียนไปมาเหมือนกัน
โอ้แล้วดูหน้าวินเซนต์เนี่ยครับโอ้โหเปื้อนเลือดแล้วก็เดินต่อยแบบนี้ครับ โอ้เมืองช้างแกก็สวนครับ
โอ้โหคล่อมไป
We have a winner. Please give it up for the red corner, Thailand.
โอ้แล้วก็เป็นเมืองช้างต่อบัวมาศครับเอาชนะคะแนนไป แบบ
Is the winner here.
อาบเลือดเลยครับคู่นี้
คุณเมืองช้างต่อบัวมาศครับ